รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะเพราะว่าสิบกว่าปีที่เราอยู่ด้วยกันนั้นท่านผู้ชมยังคงติดตามค่ะว่าเราเดินทางไปที่ใดมีอะไรที่น่าสนใจเช่นเดียวกับในวันนี้ค่ะเรายังคงทำหน้าที่ของเราต่อไป เราพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ใดติดตามนะคะ
อาขอเจริญพรญาติโยมธรรมดาญาติโยมทั้งหลาย อาตมาภาพก็มีเรื่องที่จะบอกกับญาติโยมทั้งหลายทราบไปว่าที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังอาตมานี้ก็คือหลวงพ่อพุทธชัยมงคล พระพุทธชัยมงคลอาองค์นี้ท่านก็ประดิษฐานมาประมาณร้อยกว่าปี แต่จะร้อยเท่าไรอาตมาภาพก็ คำนวณไม่ถูกเพราะว่าของเก่าก็ไม่ได้บันทึกเอาไว้ แต่หลวงพ่อนี้ได้ เป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดจำประจำตำบลดอนกรวยแถวนี้และก็ ชาวบ้านใกล้เคียง หลวงพ่อพุทธชัยมงคล ถ้าญาติโยมจะต้องการอะไรสิ่งใด ก็มากราบไหว้ประกอบกราบไหว้กราบบูชาท่าน แล้วขอพรจากท่านสิ่งนั้นก็จะเป็นผลสำเร็จ ทุกวันนี้อาตมาภาพเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่หกโมงเช้าไปยันห้าโมงเย็นโยมสนใจก็มากราบไหว้บูชากราบไหว้บูชาได้ทุกวันนะโยมนะ และการที่อาตมาภาพได้สร้าง ศาลาศาลาในประสงค์ขึ้นหนึ่งหลัง คือทางวัดก็ได้สร้างไว้แล้วหนึ่งหลังแต่มันไม่พอใช้ ทีนี้อาตมาภาพก็ได้ซื้อที่ไว้ประมาณเจ็ดไร่ ยังไม่ถึงเจ็ดไร่หกไร่เศษๆก็ริมๆเจ็ดไร่ ก็ซื้อไว้ก็ประมาณสามสี่ปีก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรไว้เลย อาตมาภาพก็ได้มาปรึกษากับคณะกรรมการ ว่าที่มันว่างเปล่าเราจะทำอะไรกันดี คณะกรรมการก็ลงความเห็นว่าเอาอย่างนี้ทีหลวงพ่อ เรามาช่วยกันสร้างศาลาในประสงค์สักหนึ่งหลัง เพื่อแทนโอหลังเก่า คือเราว่ามีงานมีการแล้วก็จะได้ย้ายไปอยู่ทางนู้นเลยบ้าง ทางวัดก็เลยเห็นพ้องต้องกันก็เลยสร้างศาลาในประสงค์คืออีกหนึ่งหลังเป็นหลังที่สอง บัดนี้การก่อสร้างก็ยังไม่สำเร็จลุล่วงไปได้ไปด้วยดีเพราะว่ายังขาดจตุปัจจัย อันนี้หาอาตมาภาพจึงขอวิงวอนธรรมดาญาติโยมทั้งหลายที่มีจิตศรัทธา ที่จะบริจาคทรัพย์จะเป็นดินสักก้อนหนึ่งอิฐสักก้อนหนึ่ง หรือเหล็กสัก อ่าสักท่อนหนึ่งเพื่อมามามาทำศาลาในประสงค์นี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ดี ถ้าโยมจะต้องการจะมากราบไหว้หลวงพ่อพระชัยมงคลก็มาได้ทุกวันนะโยมนะ และสุดท้ายนี้อาตมาภาพ จะขออนุโมทนาสาธุ ธรรมดาญาติโยมทั้งหลายที่มีจิตศรัทธาที่ร่วมกันบริจาคทรัพย์ จะ เล็กบริจาคทรัพย์เล็กน้อยเพื่อ จะสร้างศาลาในประสงค์หลังนี้ ให้สำเร็จลุล่วงไปไปด้วยดีขอให้บุญกุศลนี้จงดลบันดาลให้ญาติโยมทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรสมมาตรปรารถนาขอให้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนขอเจริญพร
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดแห่งนี้คือหลวงพ่อพุทธชัยมงคล ซึ่งเป็นพระประธานในอุโบสถหลังเดิม ซึ่งท่านมีความศักดิ์สิทธิ์เรื่องการบนของหายให้หาเจอ รวมทั้งเรื่องการสอบได้และเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ทั้งนี้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ อดีตเจ้าอาวาสได้สร้างรูปหล่อลอยองค์และเหรียญหลวงพ่อพุทธชัยมงคล เพื่อสมทบทุนสร้างโบสถ์ ในการสร้างศาสนสถานของวัดสนามชัยนั้น หลวงพ่อชุบบอกว่าไม่ได้มีศรัทธาจากเศรษฐีคนไหนเป็นหลัก แต่ได้มาจากศรัทธาจากทั่วสารทิศ บวกความตั้งใจทำจริงของท่าน จึงได้มีการสร้าง สร้างเท่าไหร่ก็ไปเท่านั้น และที่จะขาดไม่ได้คือความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพุทธชัยมงคลในวิหาร ทุกๆครั้งที่ทำการใด โดยเฉพาะงานก่อสร้างที่ใช้ปัจจัยหลักล้าน จะไปตั้งจิตอธิษฐาน ขอกับหลวงพ่อพุทธชัยมงคล อย่างกับโบสถ์หลังใหม่ที่เห็น ใช้เวลาเพียงสามปี ใช้เงินไปเกือบ ยี่สิบ ล้านบาท ก็มาจากความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพุทธชัยมงคล ขอบพระคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมรายการส่องธรรมมาโดยตลอดค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการพูดคุยกับเราผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียทั้งหมด รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ